สวัสดีครับร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กลำลูกกาคลองสามนะวันนี้จะมาแนะนำ ล้อยางถอดป้ายแดงนะครับยางถอดป้ายแดง ตัวนี้นะครับเป็น Bridgestone สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้านะครับ Bridgestone สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้า สัปดาห์สี่เก้าปียี่สิบสามนะครับสภาพใหม่ๆนะครับดูสภาพยาง สภาพสีเส้นยังอยู่นะครับ ตุ่มชัดๆ ครับ สภาพใหม่ๆสวยๆ Bridgestone สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบห้าชุดนี้ ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับปลายปี ยี่สิบสามนะครับปลายปียี่สิบสาม สี่เส้น แปดพันห้าร้อย ต่างจังหวัดจะส่งฟรีนะครับมาที่ร้านมีบริการไถ่ถ่วงให้ฟรีนะครับ ต่อไปเป็น สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดนะครับ Bridgestone สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่นะครับ ชุดนี้ปียี่สิบสามนะครับสัปดาห์สามสิบ ปียี่สิบสามสภาพใหม่ๆสวยๆ นะครับสีเส้นยังอยู่ถอดจากที่โชว์รูมนะครับถอดจากรถใหม่ ชุดนี้นะครับ Bridgestone สองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่างจังหวัดจะส่งฟรีนะครับมาที่ร้านก็บริการใส่ถ่วงให้ฟรีนะครับผม นี่ครับมีสองชุดนะครับสิบเจ็ด แล้วก็ล้อไททันนะครับไททัน ไททันขอบสิบแปดตัวใหม่นะครับปี ยางปียี่สิบสามนะครับ นี่ครับใหม่ๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ชุดละ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ สองหมื่นหกพัน บาท ต่อไปเป็นไททันเหมือนกันนะครับไททันขอบสิบแปดตัวนี้ติด ติดยางดันลอปนะครับติดเป็นยางดันลอปตัวนี้ราคาก็จะ drop มาหน่อยนะครับ สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด ปลายปียี่สิบสามนะครับชุดนี้สภาพใหม่ๆสวยๆนะครับ ชุดนี้นะครับ ไททันติดยางดันลอปสองหกห้าหกสิบสิบแปดนะครับ ตัวนี้ชุดทั้งแม็กพร้อมยางอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ต่อไปเป็น Isuzu นะครับ Isuzu Isuzu ถอดป้ายแดงนะครับ สัปดาห์สามสิบเจ็ดปียี่สิบสามนะครับผมตัวนี้ สภาพใหม่ๆนะครับ ตุ่มหน้ายางชัดๆนะครับ Isuzu ขอบสิบแปดตัวนี้นะครับชุดละ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท แล้วก็จะมีปาเจโร่มีหลายชุดให้เลือกเลยนะครับ ปาเจโร่ ตัวนี้เป็นเอเวอเรสต์นะครับเอเวอเรสต์ขอบสิบแปดนะครับ MU-X แล้วก็ฟอร์ดนะครับฟอร์ดฟอร์ดขอบยี่สิบมีราคาพิเศษทุกชุดเลยนะครับสนใจตัวไหนโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ Ford Everest Wildtrak นะครับตัวนี้ แล้วก็สีดำนี่เป็น Everest Sport นะครับ Everest Sport แล้วก็จะมี Stormtrak นะครับ Stormtrak Stormtrak ชุดนี้ ปียี่สิบสามนะครับ Stormtrak ตัวนี้เป็นถอดจากรถ test drive นะครับมันวิ่งมาประมาณ สามพัน โลนะครับ สภาพใหม่ๆนะครับ พอมีตุ่มจางๆอยู่นะครับ เสร็จถอด test drive ชุดนี้นะครับ Stormtrak อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทสนใจโทรมาสอบถามได้เลยครับ ตัวนี้ก็เป็นสปอร์ตนะครับสปอร์ตขอบสิบแปดนะครับชุดนี้สองชุดนี้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สนใจตัวไหนโทรมาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า สอง สาม แปด เก้า สอง ร้าน Giant automax ลำลูกกาของสามนะครับ นี้แอดมินไม่สบายนะครับเสียงก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม หายไข้เดี๋ยวจะ มาถ่ายให้ดูใหม่นะครับผมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ